สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการพระคำในใจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของบุคคลต่างๆ หลากหลายอาชีพ ที่ยึดพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต โดยแต่ละบุคคลมีเรื่องราวที่น่าติดตามและน่าค้นหามากมายค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นผู้ที่มีเสียงอันทรงพลัง เขาบอกว่าอาชีพของเขานั้นคือนักขายเสียง โดยเฉพาะเสียงที่สรรเสริญพระเจ้า ถ้าพร้อมแล้วให้เราไปพบกับเรื่องราวและพระคำในใจของอาจารย์แอม หรืออาจารย์วิภาต วิบูลย์ภานุเวชกันเลยค่ะ
La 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 Largo factotum nella città, largo. La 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 la.
สวัสดีค่ะอาจารย์แอม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่แอมนะคะ
ได้เลยครับ
ปัจจุบันพี่แอมทำอะไรอยู่บ้างคะ ทั้งงานรับใช้และก็งานส่วนตัว
ครับ งานรับใช้เนี่ยผมก็มีโอกาสได้ดูแลกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนที่คริสตจักรสภาเหลืองครับ ก็เรียกว่ากลุ่มของอนุชน แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็ในวงการคริสเตียนเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปเป็นอาสาสมัคร แล้วก็ช่วยในกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นครับ ส่วนงานประจำเนี่ยทำอยู่ที่สาขาวิชาดุริยางคศาสตร์สากลครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับผม ก็นอกนั้นเนี่ยก็รับเชิญเป็นวิทยากรพิเศษทางด้านการร้องเพลงแล้วก็ขับร้องประสานเสียงครับ
แล้วพี่แอมมารู้จักพระเจ้าได้ยังไงคะ
โหเรื่องนี้เรื่องยาวนะฮะจะทำให้สั้นๆนะครับ ก็จริงๆเกิดในครอบครัวคริสเตียนครับผมตัวผมเองเนี่ยเป็นรุ่นที่สี่ก็ตั้งแต่อาเหล่ากงอากงปะปาแล้วก็ผมเองนะครับแล้วก็ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนี่ก็อากงเนี่ยลากไปโบสถ์ลากไปโบสถ์ถ้าเกิดสัปดาห์ไหนไม่ไปเนี่ยอากงก็จะไปสับคัทเอาท์เลยนะฮะไฟดับเรียกว่าดับทั้งบ้านเลย
ค่ะ ดับทางบ้าน
ดับทั้งบ้านเลยแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยเด็กๆก็จะเอาเก้าอี้ไปต่อแล้วก็ไปยกสับยกคัทเอาท์ขึ้นครับแต่ว่าก็สู้กันอย่างเงี้ยทุกวันอาทิตย์แต่อากงก็จะชนะเสมอก็เลยต้องมาที่โบสถ์ แล้วก็มีโอกาสได้รับเชื่อพระเจ้าในค่ายของยุวชนครับตอนนั้นอยู่ประมาณป ห้า ป หก แล้วก็ จริงๆก็บอกว่าชีวิตก็ผกผันนะฮะเบื่อคริสตจักรก็เลยก็เลยหนีลงหายแต่ว่าในในขณะที่หนีออกมาไม่ได้ไม่ได้ไปที่โบสถ์เนี่ยเราก็ทำงานรับใช้พระเจ้าในแง่ของการออกค่ายอะไรกับกับที่ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ครับก็ตอนนั้นเนี่ยก็ออกค่ายกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนตั้งแต่มสอง มสาม มสี่ มห้า แล้วก็จนมห้านี่ก็กลับเข้าสู่คริสตจักรอีกทีหนึ่งพอกลับเข้าสู่คริสตจักรหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้เป็นกรรมการคริสตจักรก็จากบัดนั้นจนบัดนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ
แล้วข้อพระคำในใจของพี่แอมเป็นพระธรรมข้อไหนคะ
ครับข้อพระธรรมในใจอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยแปดข้อที่สามจริงๆมันมันเหมือนจะเป็นคำอธิษฐานมากกว่านะครับมันบอกว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะโมทนาพระคุณพระองค์ ท่ามกลางประชาชาติข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ท่ามกลาง มวลหมู่ประชาชาติทั้งหลาย เนี่ยครับ
แล้วพระธรรมข้อนี้เนี่ยมีผลในการดำเนินชีวิตพี่แอมยังไงบ้าง
ถ้าดูจากจริงๆมีหลายข้อเนาะที่มีอิทธิพลกับกับชีวิตของผมแต่ว่าถ้าดูจากข้อนี้เนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความตั้งมั่นความแน่วแน่ในพระเจ้าแล้วก็ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆเนี่ยก็เราก็จะต้องตั้งมั่นอยู่แล้วก็แน่วแน่อยู่แล้วก็รวมถึงที่เราจะร้องแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าได้ในฐานะที่เราเป็น ผู้ที่อยู่ในสายของดนตรีเราก็รู้สึกว่าพระธรรมตอนนี้เนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยมีหัวใจที่อยากจะสรรเสริญพระเจ้าในทุกสถานการณ์และไม่เพียงแต่ในสถานการณ์ที่ดีเท่านั้นในสถานการณ์ที่เลวร้ายด้วยยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในพระคัมภีร์เนี่ยบอกถึงว่าท่ามกลางประชาชาติท่ามกลางมวลชนหมู่ประชากรสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าการที่เราเป็นคริสเตียนแล้วก็ อยู่ใน อยู่ในท่ามกลางสังคมที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนอย่างในประเทศไทยของเราเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องสำแดงแสดงจุดยืนของเราในการที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์ได้เพราะว่า มี ใครต่อใครหลายๆคนที่กำลังมองดูชีวิตของเราอยู่ ถ้าเกิดเราเจอปัญหาต่างๆแล้วเราไม่ได้ รู้สึกว่าเรา สามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ในสถานการณ์นั้นผมเชื่อว่า สิ่งที่เราได้แสดงออกไปเนี่ยมันก็จะกระทบกับคนที่อยู่รอบๆข้างเราแล้วมันก็ไม่เป็นพรไปถึงไปถึงคนเหล่านั้นแล้วก็รวมถึงว่าเขาก็ไม่สามารถเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราได้เหมือนกัน
เพราะความทุกข์ยากนั้นทำให้เรา พบความอดทน และมีความหวัง
ในคริสตจักรเราเรา
ทั้งยังเป็นเหตุ
ไม่ใช่ทุกคนร้องเพลง ถูกคีย์
ให้เรา
ตรงเสียงใช่ไหมฮะ
นั้นเป็น
แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเชื่อว่าสำหรับหลายๆคนเนาะการ
ที่อดสน ในการถึง
สรรเสริญพระเจ้าการนมัสการพระเจ้าเนี่ยมันทำได้หลากหลายทางแต่ถ้าเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกลับมาตรงถึงเรื่องของเรื่องเสียงเนี่ยว่าจะเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ในเวลา เราสับสน
ผม ต้องเราต้องขอบคุณพระเจ้านะว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่ดูที่จิตใจ
กังวลใจ และมีทุกข์มากมาย
ไม่ได้ดูที่ภายนอกหรือว่าไม่ได้ดูที่เสียงอ๋ออยู่เสียงดีนะเอ่อเราได้รับการสรรเสริญถ้าอยู่เสียงไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ได้รับการสรรเสริญคงไม่ใช่อย่างนั้นผมเคยไปอยู่ในการนมัสการการนมัสการหนึ่งแล้วก็มีพี่น้องที่ เขามีความบกพร่องทางด้านการพูดคือพี่น้องที่เป็นเป็นใบ้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในในการนมัสการนั้นเนี่ยพี่น้อง เหล่านี้นะฮะเขาก็พยายามที่จะนมัสการพระเจ้าเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาก็ทำได้เพียงแค่เปล่ง เสียงเท่านั้นไม่ได้เป็นทำนองหรือไม่ได้เป็นอะไรออกมาแต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกก็คือว่าในขณะที่ผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมไม่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นอุปสรรคสำหรับผมในการที่ผมจะได้นมัสการพระเจ้าเลยผมจึงอยากจะบอกว่า
อืม
มันก็จริงอยู่ที่ถ้าเรามีเสียงที่ไพเราะเนี่ยเราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้ไม่เพียงแต่ตัวเราแต่ว่าคนข้างๆเคียงเนี่ยเขาก็สามารถนมัสการพระเจ้าได้ ใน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 มุมกว้างแต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเรามีมีเสียงที่ไม่ตรงคีย์ไม่ถูกจังหวะถามว่าในแง่ของการนมัสการเป็นการส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าเรายังยังทำได้อยู่โดยไม่ขัดตกบกพร่องแต่ว่าโอเคมันอาจจะเอฟเฟกต์คนข้างๆเราถ้าเกิดเราเริ่มเริ่มส่งเสียงดังไปรบกวนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังยืนยันว่าว่าพระเจ้าไม่ได้ขอเสียงที่ไพเราะ
ค่ะ
เพื่อพระองค์แต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าขอใจ ของเจ้าให้กับเราเถิด นะครับฉะนั้น ร้องเพี้ยนไม่ได้เป็นอุปสรรคในการนมัสการพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็น เป็นขุมทรัพย์ขุมพลัง มีคุณค่ามากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เรา จดจ่อกับพระวจนะของพระเจ้าให้เราเฝ้าอ่านเฝ้าสะสมพระดำรัสของพระเจ้าแล้วก็ในแง่ของเรื่องของการนมัสการหรือว่าการร้องเพลงเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะในความทุกข์ก็ดีหรือว่าในความสุขก็ดีเนี่ยเมื่อเรานำบทเพลงของพระเจ้าเป็นข้อพระคัมภีร์ก็ดีหรือว่าเป็นบทเพลงที่นักดนตรีได้แต่งไว้เนี่ยเราจะได้รับการ การยกชูในจิตใจของเราและพระเจ้าเนี่ยสามารถทำการของพระองค์เนี่ยผ่านทางบทเพลงต่างๆที่ที่ คนแต่งเนี่ยเขาได้แต่งไว้ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมผมอยากจะหนุนใจว่าในปัญหาในความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ให้เราร้องสรรเสริญพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของเราและพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของเราเนี่ยใหญ่กว่าปัญหาทั้งปวงอย่างแน่นอน
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แอมมากนะคะที่มาแบ่งปันพระคำในใจกับเรา
ยินดีมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ในในศาสตร์นี้เนี่ยมัน มันช่วยยังไงกับกับชีวิตของเราผมรู้สึกว่าในการนมัสการหรือว่าในชีวิตคริสเตียนเนี่ยเสียงดนตรีการร้องเพลงแทบจะไม่ขาดจากจากจากคริสตจักรเลยหรือแม้กระทั่งในชีวิตของคริสเตียนคนคนหนึ่งก็ตาม แล้วก็ ผมรู้สึกว่าอาชีพนี้เนาะนอกจากเราทำอาชีพนี้บนโลกได้แล้วเนี่ย มันเป็นอาชีพที่เราจะต้องทำตลอดไปเป็นนิจบนสวรรค์ไม่ตกงานแน่นอนก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเราดีใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ได้วางเราอยู่ตรงนี้ครับ
การร้องเพลงเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า แต่สิ่งที่สำคัญคือหัวใจที่มอบให้กับพระองค์มากกว่า แล้วกลับมาพบกับรายการพระคำในใจ รายการที่จะนำข้อพระคัมภีร์ดีๆ กับแขกรับเชิญที่น่าสนใจ มาหนุนใจคุณผู้ชมให้มีกำลังที่จะก้าวต่อไปได้ใหม่ แล้วพบกันทุกวันพฤหัสบดี สามารถรับชมรายการได้ที่ ไทย ดอท ซี จี เอ็น ที วี ดอท เน็ต หรือใน YouTube ก็สามารถชมได้เพียงพิมพ์คำว่าพระคำในใจ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ถ้าให้พี่แมนเปรียบเทียบระหว่างร้านกาแฟกับงานรับใช้เนี่ยมีความเหมือนกันหรือว่าต่างกันยังไงไหมคะ?